ส่วนตัวชอบสี matte มาก ความรู้สึกที่เราได้สัมผัสเนี่ยมันมีความเรียบเนียน Majestic Pure Color Super Matte ตัวนี้เนี่ยทำให้ผมยิ้มเลยล่ะ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาร่วมงานเปิดตัว Product ใหม่นะครับของ JOTUN นั่นก็คือ Majestic Pure Color ครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยน่าตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นคอลเลกชันสี matte ซึ่งเราสามารถนำไปใช้โดยไม่ต้องกังวลถึงข้อเสียเดิมๆ ที่ว่ามันจะเป็นรอยขูดขีดง่ายๆ หรือว่าเลอะสกปรกง่ายๆ เพราะว่าสามารถทำความสะอาดได้ และที่สำคัญนะครับที่เห็นอยู่ในบรรยากาศนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับนั่นคือโทนสีซึ่งเป็นคอลเลกชันใหม่ของปีนี้ของ JOTUN Nuances ความแตกต่างเพียงเล็กน้อยที่ให้อารมณ์และความรู้สึกของเจ้าของบ้านนั้นเปลี่ยนไปในความรู้สึกที่มีความสุนทรีและก็อบอุ่นมากขึ้นครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับเหมือนกับที่ผมแต่งสวนเลยเขียวบนเขียว ซึ่งแตกต่างและมันแตกต่างเพียงเล็กน้อยเนี่ยแหละครับที่จะให้อารมณ์ละมุนสำหรับบ้านเรา You know this one is gonna match with my new house in Khao Yai.
Oh wow.
Yeah, so I will use it.
You can use this for interior.
Yes, sure. คือเนื้อสีมันสามารถที่จะปกปิดได้เร็ว แล้วก็ไม่เกิดฟองในขณะที่เราทาเยี่ยมเลย อย่างนี้ช่าง happy เลยทำงานง่ายขึ้นเยอะเลย
พี่ทุกก็ happy ครับ
ใช่ ขอบคุณครับ ตรงนี้เราสามารถเปรียบเทียบความรู้สึกได้เลยนะครับว่าถ้าเดิมเนี่ยจริงๆเราไม่ค่อยกล้าใช้สี matte เพราะว่ากลัวในเรื่องของความสกปรกแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับ Pure Color Super Matte ของ JOTUN เนี่ยแก้ปัญหานี้เรียบร้อยแล้ว เราลองมาเปรียบเทียบดูนะครับก่อนหน้านี้ถ้าจะใช้สี matte เราก็กังวลใช่ไหมเราก็เลยเลือกใช้ที่มันเป็นแบบว่าแอบมีกึ่งเงาหน่อยๆการสะท้อนของแสงให้อารมณ์ต่างกันแล้วมันจะมี texture แต่ตัวเนี้ย texture มันหายไปมันดูเนียนมันดูเหมือนเป็นกำมะหยี่เบาๆสีที่ลดการสะท้อนแทบจะไม่มีการสะท้อนแสงเลยเนี่ยมันช่วยปกปิดบางอย่างเหมือนถ้าเราเปรียบเทียบเวลาหน้าของเราเนี่ยหน้ามันปุ๊บมันจะเห็นหลุมสิวเลยใช่ไหมร่องรอยต่างๆแต่ถ้าเกิดเราทาแป้งที่มันเป็น matte น่ะ นึกออกไหมฮะมันจะเนียนขึ้นมาทันทีเลยซึ่งผมว่าอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เหมือนกับว่าเราทำได้กับบ้านของเราแล้วอ่ะ JOTUN เนี่ยเขาไม่ได้จะขายแค่สีนะเขาขายความงามของบ้านซึ่งเป็นความงามของบ้านที่ ให้ความรู้สึกเป็นบ้าน homey อบอุ่นจริงๆ มันมาจากสี matte ที่มันทำให้เห็นมิติของสีที่แท้จริงด้วย นั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าตื่นเต้นกับสี matte ของ JOTUN ครับ